ชีวิตคนเราอะนะมันต้องหาความสุขให้กับตัวเองเว้ย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาอยู่ตรงเนี้ย อยู่กับพญานาคครับ วันนี้อยู่กับวัด วัดนี้วัดอะไรนะ
จับเต่า
หนองจับเต่าต้องถามตากล้อง แม่ สดชื่นสดชื่นนะจริง ๆ เลย เรามาดูในนี้ดีกว่าเขามีอะไรกัน สะพานนะเราต้องข้ามสะพาน ทุกคนต้องมีสะพานตัวเองเหมือนกันนะ เรียกสะพานแห่งความสำเร็จครับ เดินพามาลูกศิษย์ลูกหา อ่า สาธุ โอ้ นะ เราพามาดูเฉยๆวันนี้ เพื่อ เอฟ ซี หลวงพี่โดเรมอนอยากจะมาเยี่ยมเยียนบ้าง อยากจะมาตามตามรอยอ่ะ เฮ้ยสิ่งที่ก่อสร้างคือความสวยงาม ความงามของชีวิต อันนี้เราแค่พูดให้ฟังนะให้มีอะไร แต่แต่ที่นี่ก็ถือว่า ในสถาปัตยกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างออกมา ได้ถือว่าสมบูรณ์มากครับ บางสิ่งบางอย่างก็จะมีรอยร้าวบ้างเห็นไหม ถ้าเราเปรียบรอยร้าวเนี่ยเหมือนรอยร้าวในใจเราเหมือนรอยร้าวในชีวิตเราเนี่ยมันก็ให้มันรู้ว่าเออมันก็มันก็คือธรรมชาติอะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องรู้จักกับกฎไตรลักษณ์ก่อน คือว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาและตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรในอุโบสถนะครับ เวลาเดินเข้าเนี่ย มันจะมีธรณีประตูเห็นไหม ทำไมเขาต้องเดินข้ามธรณีประตูด้วย รู้ป่ะ ซึ่งสมัยก่อนธรณีประตูมันจะเป็นไม้นี่คือเป็นไม้อะคือเขาไม่ต้องการให้เราไปเหยียบแล้วก็ไม้มันชำรุดอย่างเงี้ยเขาจะเป็นต้องต้องเดินข้าม สาธุสาธุสาธุ ก็ อธิษฐานแล้วนะ ก็เรียบร้อยขอพรในใจอธิษฐานในใจ